สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ เราพบกันอีกแล้วกับวันนี้วันที่ แปด สิงหาคมนะคะ เราพบกันบ่ายๆแบบนี้ทุกวันเช่นเคยนะคะ สำหรับข่าวแรกในบ่ายวันนี้เรามาดูข่าวของฟิล์มรัฐภูมินะคะ ฟิล์มรัฐภูมิแจงแล้วนะคะ หลังถูกโยงเป็นรักใหม่ของใบเตยอาสยามหลังสะพัดหย่าดีเจแมนค่ะ เผยเหตุภาพถ่ายพรีเวดดิ้งฟิล์มรัฐภูมิ แจ้งแล้วปมถูกโยงเป็นรักใหม่ของใบเตยสุธีวันหลังสะพัดหย่าดีเจแมนจากกรณีกระแสสะพัดถึงคุณแม่สายแซบหย่าสามี เห็นคำใบ้ทำเอาหลายคนถึงกับนึกถึงใครไปไม่ได้นอกจากใบเตยอาสยาม หรือใบเตยสุธีวันนั่นเองค่ะล่าสุดข่าวสดบันเทิงออนไลน์นะคะ สอบถามไปยังฟิล์มรัฐภูมินะคะ ถึงกรณีหลายคนโยงชื่อของฟิล์มรัฐภูมิ ว่าเป็นรักใหม่ของใบเตยสุธีวันหลังมีข่าวลือว่าฝ่ายหญิงหย่ากับดีเจแมนแล้ว โดยทางด้านของฟิล์มรัฐภูมิก็บอกว่าส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสอะไร เพิ่งรู้ข่าวเมื่อเช้าเหมือนกันที่บอกว่าไม่ซีเรียสเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้ว ผมก็รู้ว่าเหมือนน้องเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ต้องโปรโมท เขาก็เลยเห็นว่าประเด็นแบบนี้น่าจะเรียกสื่อได้หรือเปล่า ผมเองก็พอจะรู้เรื่องการตลาดสำหรับสายบันเทิงอยู่แล้วเลยไม่ได้สนใจอะไร เพจดังโพสต์ว่าหลังหย่ากับดีเจแมน ใบเตยก็ปิ๊งรักใหม่พร้อมแต่งกับรัฐภูมิยืนยันว่ารัฐภูมิที่ระบุในนั้นไม่ใช่เราแน่นอนผมว่าคนเขาอาจจะตีความหมายว่าเป็นผม เพราะว่าไม่ถึงสองเดือนที่ผ่านมา มันมีภาพข่าวเหมือนผมเป็นคนประสานงานให้ ตอนนี้น้องถูกเอารูปไปใช้ในเว็บการพนันแล้ว ทางน้องไปแจ้งความเลยมีภาพของผมอยู่กับน้องด้วย เลยเป็นเรื่องปกติที่คนอาจจะตีความหมายได้แบบนั้น รวมถึงล่าสุดผมกับใบเตยเพิ่งไปถ่ายงานกันมาซึ่งเป็นงานของร้านถ่ายพรีเวดดิ้ง คนเขาอาจจะตีความหมายได้ว่าผมกับน้องไปถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยกันแล้ว แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น คือมันเป็นงานจ้าง ไม่ใช่ว่าผมไปถ่ายกับน้องเอง ถามว่างานนั้นมันมีภาพออกมาแล้วหรือยัง ผมว่ามันออกมาแล้วมั้ง ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไร ผมกับใบเตยเป็นพี่น้องกัน ผมไม่ใช่รักใหม่ของใบเตยแน่นอนค่ะออกมาแจงแล้วนะคะสำหรับฟิล์มรัฐภูมินะคะ บอกว่ามันเป็นแค่งานจ้างไปถ่ายพรีเวดดิ้งเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เป็นรักใหม่ของใบเตยแน่นอนค่ะ